สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปทำแต่ร้าน เถียงนาก็ไม่มีใครมาอยู่แล้ว โอ้ย ตะปู <coughs> เถียงนาก็สิกลายเป็นเถียงนาฮ้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นน้อยนี่แนวใดเนาะ อ้าว สังกะสีเพิ่งงับเพิ่งงับขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มารู้อีกที ลูกสองหนึ่งภรรยา บ่ได้ลงมาท่งหลายมื้อแล้ว ล่าสุดกะแบ้เสียโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย แบ้แม่บักใหญ่หนึ่ง คือสิตายแล้วล่ะ อย่าไปเข้าฮั้วเข้าสวนเขา ตายทางใดเฮาก็อยากฮู้พี่น้องเอ้ย อยากไปเก็บศพ อยากไปเก็บมา มันยังสามารถรับประทานได้ก็รับประทาน สามารถเผาก็เผาไปเลย บ่เห็น 2 มื้อแล้ว น้ำซะมาเน่าแท้ สภาพยับเยิน <coughs> ต้นหมากกะทันกะหัก สภาพน้ำจั่งบ่เป็นตาอีหลี แบ้น่ะ คันมันไปเข้าสวนเขา คันเขาตีก็ตาย เฮาบ่ได้โทษอันเจ้าของสวนดอก เฮาโทษแบ้เฮาแหละมันขวาง แต่ว่าเฮาอยากฮู้ซื่อๆว่ามันตายหรือมันยังเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย มะขามกะเนาะ เป็นตาเลย มันขนเฟืองมันเข้าไปไว้ในหั่นเนาะซะเนาะ คอก ต้นสะเดาพี่น้อง ต้นผักกะเดาเป็นแหละ บรรยากาศท่งนา ลงมาท่งนาแล้วก็คิดฮอดแต่ยาย คิดเห็นแต่ยาย หมากม่วงบ่ทรงสิเป็นเนาะพี่น้องปีนี้ มิดซีหลีอยู่ เปลี่ยนบรรยากาศให้เบิ่ง มาเบิ่งท่งนาพี้มื้อนี้ เบิ่งแต่ฮ้าน เฝ้าแต่ฮ้านคู่มื้อเวาะ มื้อนี้ก็ มื้ออื่นก็สิได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฝ้าฮ้านอีกแล้วมื้ออื่น โอ้ย กระเบื้องก็บ่มา ตายแล้ว มันสิบ่ได้เลทเวลา มันสิบ่ได้เลทมื้อขึ้นไปเรื่อยๆบ่นี่ หึ ฮะ ว่าสิขึ้นที่ 13 เลทไปฮอดที่ 17 <coughs> กระเบื้องบ่มา เดี๋ยวก็ยามแล้งอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ยามแล้งอีกแล้ว ผักกะเดาเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้อง เฮ้ย เป็นดอกแล้ว บ่ได้ว่าแต่เริ่ม พู้นน่ะ พู้น คือเป็นไวแท้ หากะมกราหนึ่ง หึ มันหล้าปานนั้นติ ปกติคือจั่งว่ามีนาพู้น บ่แม่นบ่ บ่แม่นแหละเนาะ <coughs> ไอซะให้พอ ยามนี้นะบ่ได้ขุดขึ้นไว้เลย มันอันนี้ มันบ่ได้น้ำยามนั้นน่ะ เถาก็บ่มีนี่ เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกะเดาแซ่บต้นนี้ ต้นผักกะเดาของเฒ่าแม่ ค่ำแลงมาก็สิแบกไม้สาวลงมา แล้วก็มาแหม่นเอาผักกะเดาขึ้นไปลวกกินกับป่นเขียด ป่นกบ ยามเว็นเพิ่นก็สิลงมาหาขุดกบ ได้ขึ้นไปแล้วก็สิป่นกิน บรรยากาศเนาะ เหลือแต่ความทรงจำ มันย้อนกลับคืนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อิหยังก็ตามแต่มันกลับไปแก้ไขอิหยังบ่ได้แล้ว อดีตที่ผ่านมา ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด มีแต่ยอมรับความจริง เฮาสิไปหาแบ้หาอะไรเนาะ มันของมันคาก็ยังไค ย้านแต่เขาตีมันตายเนาะ เขาจะก็ไปกินอิหยังเขา มันก็ตาย เขาใส่ยาใส่หยัง ตายนั่นก็ซ่างมันดอก มันผิดเนาะ มันไปกินของเขา แต่ว่าอยากฮู้ซื่อๆ ว่ามันอยู่ไสหั้นเด้ เป็นเวลาผ่านไปผ่านมา ผ่านไปผ่านมาก็ 7 ปีแล้วเนาะพี่น้อง แป๊บเดียว 7 ปี วกไปวนมา ฤดูทำนาก็ทำนา ทำนาเสร็จก็ยามแล้ง ตกมาฤดูแล้ง น้องบอย พี่ติดตามน้องบอยนะทุกฤดูนะ <laughs> ขอบคุณมากๆ นะพี่ <coughs> ขอบคุณพี่ๆ ทุกคน ที่ติดตามตลอดทั้งซีซั่น ทุกๆ ซีซั่น ทุกๆ เหตุการณ์ ผักกะเดานะ มันหากบ่แซ่บ ตัวนี้มันขม มันขม มันต่อยเอาดีกว่าซุมเจ้า อยู่กรุงเทพฯ แหละอึดแท้ๆ มัดละเท่าไหร่ 20 บาท 10 บาทบ่ ได้อยู่มัดละ 10 บาท อยู่กรุงเทพฯ อยู่เมืองนอกมีอยู่บ่ ได้กินอยู่บ่จ้า อยู่เมืองนอกนะได้กินอยู่บ่ หือ ต้นนี้นะเป็นคักแล้ว โอ้ หัวฉันนั่น เป็นหลายแล้ว อยู่ลุ่มก็เป็นเลย เฮาบ่ได้ลงมานานเท่าไหร่แล้ว ผักกะเดาจนเป็นดอก หากต้นอยู่ลุ่มนั่นแสบ แสบเขาฮานลง บ่ให้มันสูง อันนี้คือกันนี่ อยากให้เขาขึ้นฮานอยู่ ฟัน ฟัน ฟันลง ต้นใหญ่แฮงแหละ มึงดู ตะกี้ต้นน้อยๆ เดี๋ยวนี้กอดกะบ่หุ้ม ใหญ่เกินต้าน วันเวลาผ่านไป หลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป สิ่งที่ยังคงเดิมคือ ทุ่งนา เว้าหลายแล้วก็คิดฮอด บ่เว้าดีกว่า บ่ลงมาใกล้ ดีมาก จิตใจมันจั่งสิได้คิดไปทางใหม่ มันจั่งสิบ่ต้องคิดแบบเรื่องเก่าๆ ที่มันเฮ็ดให้เศร้าใจหั้นเด้ เนาะ มาเห็นแบบย่างตามมันเส้นทางเก่าแล้วก็เห็นภาพเก่าๆ แล้วก็มันเฮ็ดให้เศร้าใจ ก็เลยบ่อยากลงมาปานใด อยากอยู่แต่พู้น รอวันพรุ่งนี้แค่นั้น ว่าจะทำอะไร เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ขอบคุณหลายๆ